พ่อกำลังรอแม่ ตรวจครรภ์อยู่ มาลุ้นกันว่าลูกจะได้เกิดมาหรือเปล่า
ฉีกซองแล้วก็ชุดจุ่ม วางราบกับพื้นแล้วก็ใช้หลอดดูด
ดูดน้ำเนี่ยนะ
ดูดใส่นี่ นี่
ซื้อถูกไหมเนี่ยอันนี้ติดโคตรวจโควิดป่ะ
ไม่ ก็ใช้จุ่มแล้วก็หยดลงตรงนี้ โอเคนี่เราซื้อมาสองสองแบบแบบจุ่มกับแบบหยด พอไหม หยดลงไปสามหยดช้าๆ
สี่ได้ไหม
ไม่รู้ ครบละสามหยด
รอมันจะขึ้นสองขีดเหรอ
อืม
ถ้าขึ้นสองขีดคือท้อง
อืม
ถ้าขีดเดียวก็คือ
ไม่ท้อง ไม่ท้องอีกแล้วอ้าวขีดจางๆป้า
เฮ้ย
เชี่ย
เฮ้ยมาท้องแล้วบ่
โอเค ท้องท้องจนได้ ในลองใช้อันนี้ อ่า <laughs> โอ้อันนี้ถ้วยใหญ่ มันน่าจะเอาไว้จุ่มใช่ปะ อุ้ย <laughs> กลายเป็นป้าเป็นม้าแล้วบอตอนนี้นะ อ่ะเก็บไว้
มันกำลังไหลขึ้นมาแล้ว
ทำไมนี้มีขีดเดียว
เออ
โอ้โหสองจ้า ชัดแจ๋วเลย หรือว่าว่าติดโควิดสองขีดเนี่ย Oh my god เราต้องบอกใครเป็นคนแรกป้าว่า
บอกแม่
<laughs> บอกหมอ ทำยังไงจะให้ดูเหมือนติดโค ชุดเทสโควิด
มันดูไม่ได้สิเพราะว่าถ้าโควิดมันต้องมีตัวหนังสือเขียนบอกว่าโควิด
ทำไงจะแกล้งคนว่าเป็นโควิดได้ ซีซั่นนี้ไม่รอดว่ะ แคปชั่นว่าอะไรดี
อืม
ยังไงลูก
แม่กินข้าวแล้วบ่
ยังกำลังทำอยู่
บ่ไม่เปิดกล้องบ่
อยู่ไหนนี่
อยู่บ้าน
บอก
ไม่เปิดกล้องบ่
เดี๋ยวนะ มันเป็นตัวเลขขึ้นมา เงียบดับไปแล้ว อ่ะเดี๋ยวเปิดเสียง เปิดเสียง เปิดกล้อง
อืมยังใส่ชุดนอนอยู่เลย
มาละอ่า
เมื่อวันก่อนไปแคมปิ้งมา
บอกไปมาเมื่อกี้นี่บอก
อืม ใช่เพิ่งกลับมานี่แหละ แล้วก็มาตรวจ ตรวจแล้วมันก็เป็นสองขีด
เป็นหวัดใช่ไหม ใช่ไหม อะไรหมายถึง หมายถึงอะไรนี่
แกเป็นคุณยายแล้ว
อ๋ออืม
แค่นี้
อืม
<laughs> แค่นี้
นึกว่าเป็นโควิด
นี่ท้องแล้วนี่
เหรอ
เออ ไม่เห็นดีใจเหมือนตอนอยากได้เลย
ไม่รู้แหละเดี๋ยวนึกว่าเป็นโควิดไปเลย
<laughs> นี่ใส่แว่นตามาดู <laughs> ทำไมทำหน้าอย่างนั้น
ดีใจ อ่าดีใจป่ะ
ดีใจหรือไม่ดีใจ
ถ่ายอะไรไว้นี่
<laughs> ถ่ายให้แม่ดูจะได้หลานไง
อ่าก็มีสักที
<laughs> มีสักที
เป็นคนดูแลรักษาสุขภาพแบบนี้ กินอาหารให้ครบห้าหมู่เขาก็จะตรวจเลือดตรวจเลือดแล้วก็ถ้าถ้าเป็นเลือดจางเขาก็ให้ยาบำรุงมายาบำรุงถ้าเผื่อแพ้ถ้าเผื่อมีอาการแพ้เขาก็จะให้ยาถ้าเผื่อไม่มียังไม่มีอาการแพ้อะไรใช่ไหม
ยังไม่มี มีแต่ตอนแรกที่สักประมาณสามอาทิตย์นี่แหละ เหนื่อย หายใจถี่ แล้วก็อ่อนเพลีย ง่วงนอน กินมื้อกับอาหารก็กินได้น้อย แต่ว่าแบบอยากกินขนม อยากกินนม กินน้ำผลไม้แบบนี้นะ อย่าเพิ่งบอกใครนะ สัญญาก่อน
อย่าอย่า
เออ
อย่าเพิ่งบอกใคร
โอเค ได้ประมาณสี่สัปดาห์ละ เท่าที่นับมา อืม แค่นี้แหละ บ๊ายบาย อย่าลืมซื้อเลขเด้อ
บ๊ายบาย
<laughs>
เฮ้ย รู้ไหมพวกเองอะ พวกเองกำลังจะมีน้องนะเว้ย อืม พวกเองกำลังจะมีน้องนะเว้ย เกี้ยง ย่ม ก็คลิปที่ เอ่อเปิดให้ดูก่อนหน้านี้นะครับผมก็คือ คลิปที่พวกเราตรวจกันนะครับผมก็ นั่นแหละขึ้นสองขีดแล้ว แล้ววันนี้นะครับก็จะเป็นวล็อกที่เอ่อเป็นข่าวดีเนาะเดี๋ยว วันนี้จะต้องไปคลินิกนะครับผมจะไปอัลตราซาวด์กัน เป็นยังไงครับว่าที่คุณแม่ <laughs> หืม
แพ้แล้วแพ้อีก
ใช่ไหมที่เราตรวจอะคือผ่านมาเท่าไหร่นะสอง
สองสัปดาห์ละ
สองสัปดาห์แล้วแต่ว่า
อืม
เรายังไม่ได้แบบว่ามีอะไรชัดเจนเนาะ
อืม
วันนี้เดี๋ยวเราต้องไปลองอัลตราซาวด์ดูว่าจะเจอไหม
อืม ก็เหมือนอายุครรภ์ยังน้อยอะค่ะแล้วคุณหมอก็เลยแบบนัดอีกทีหนึ่งก็คือวันนี้
อืม อ่า
ครบสองสัปดาห์หลังจากที่ไปเจอคุณหมอครั้งแรก
อ่า เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าเราจะได้น้องจริงๆหรือว่าเราจะท้องทางใจนะครับ
<laughs> ท้องทางใจ
<laughs> กำลังจะมีน้องนะไว้ เกี้ยง จะมีน้องแล้วนะเนี่ย โอเคครับก็เดี๋ยวออกไปข้างนอกกันเนาะวันนี้มีส่งของด้วยแล้วก็ขออนุญาตปิดร้านแป๊บหนึ่งเพราะหมอนัด <laughs> ป่ะ
<laughs> ใช่ เลี้ยงลูกคนอื่นมาเยอะแล้วทีนี้ถึงคราวจะต้องได้เลี้ยงลูกตัวเองแล้วค่ะ <laughs> น่าจะเพิ่งสักห้าหกสัปดาห์นะเดี๋ยววันนี้ไป เอ่อให้คุณหมออัลตราซาวด์ดูนะคะว่าเอ่อขนาดเขาจะเท่าไหร่ ก็ อาการแพ้ท้องอ่ะคือกลางวันอ่ะว่าจะง่วงตลอดเวลาเลย แล้วก็ กินเยอะ คือหิว แล้วเราก็กินตลอดทั้งวันนะคะไม่ใช่ว่าแบบโน้ยหิวแล้วก็กินข้าวเช้าไปมื้อใหญ่สองชามสามชาม คือมันกินได้น้อยแต่ว่าหิวตลอดเวลาเลยจะต้องมีของกินจุกจิก <laughs> ตลอดทั้งวันคอนเฟกต์พ่อบ้านนี่ก็หมดไปหลายห่อแล้วนะ เพราะว่าแอบเปิดกินนะคะ เอ่อแล้วก็กลางคืนจะลุกมาฉี่สองสามรอบเลยนะคือเรารู้สึกตัวว่าแบบ เอ่อปวดที่ท้องน้อยอะค่ะแล้วก็ต้องลุกมาเข้าห้องน้ำแต่พอเข้าจริงๆก็คือฉี่ออกน้อยอะไม่ได้สมกับที่เจ็บหน้าท้องเพื่อที่จะลุกมาเข้าห้องน้ำนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ เอ่อคลื่นไส้คลื่นไส้นี้จะมีบ้างช่วงที่ ท้องว่าง เวลาที่เราแบบรู้สึกหิวแล้วไม่มีอะไรเข้าปากอย่างเงี้ยมันก็จะ เอ่อผะอืดผะอมนิดนึง <laughs> ตอนนี้พ่อบ้านไปส่งของนะคะกำลังดูรถเพราะว่าเหมือนเขาจะถอย สัมภาระจากทริปทะเลยังไม่ได้เอาลงจากรถเลยนะ ยังมีเต็นท์มีที่นอนอยู่เลยนะคะ วันนั้นกลับมาถึงบ้านก็คือสลบเลย แยกย้ายกันอาบน้ำนอน <laughs> ของก็ยังอยู่บนรถ มาก่อนคลินิกเปิดชั่วโมงนึงอะ
อืม เออ เราไปจองคิวเขาเปิดแล้วนะ
ใช่ ก็ถ้าถามว่าตื่นเต้นไหมก็ก็ไม่เลยนะคะ <laughs> มาก่อนตั้งหนึ่งชั่วโมง เดี๋ยวต้องไปจองคิวรอพบหมอละ
ตอนนี้เราอยู่ที่คลินิกแพทย์หญิงนฤนาถนะครับผม ก็น่าจะเข้าไปถ่ายไม่ได้นะครับ เดี๋ยวตรวจเสร็จอะไรเสร็จเดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟังแล้วกันเนาะ ปาไปรอข้างในละโอเคครับทุกคน อันนี้เราโดดมาวันพุธแล้วนะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลเถินนะครับ เดี๋ยวจะพาปายไปฝากครรภ์นะครับ เดี๋ยวรอดูครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง โอเคครับทุกคนตอนนี้เราอยู่
ห้องตรวจค่ะ
ห้องตรวจครรภ์โรงพยาบาลก็ไม่ให้ถ่ายไง เราก็ต้องกระซิบกระซิบ
เหมือนซุ่มทำอะไรสักอย่าง
เออ ตอนนี้ก็ต้องตรวจเลือดทั้งพ่อทั้งแม่เนาะ
อืม
อืม แล้วก็เดี๋ยวรอเขาเรียก
อืม
งั้นเดี๋ยวเราค่อยไปสรุปกันทีเดียวเลยเนาะ
ไปเจาะเลือดมา โดนเจาะไปคนละเข็ม
อืม
<laughs> ก็มาฝากครรภ์ครั้งแรก แนะนำให้คุณพ่อมาด้วยนะคะ เพราะว่าจะได้เจาะเลือดเกี่ยวกับโรคต่างๆเนาะ
อืม
อืม
โอเคครับทุกคนก็อันนี้ก็เป็นการสรุปเนาะ
จากที่เราไปโรงพยาบาลกันเมื่อวันก่อน <laughs> จริงๆจะสรุปบนรถแล้ว แต่ว่าล่วงเลยมาตั้ง สองสาม วันแล้วนะคะ
คลิปนี้หลายวันเลย
อืม ก็วันนั้นที่เราไปโรงพยาบาลในการฝากครรภ์ครั้งแรกเนี่ย ก็คือสามีต้องไปด้วยเนาะ เพื่อที่จะตรวจเลือดนะคะ สำหรับคนที่เป็นแม่เนี่ยก็จะมีทั้งตรวจเลือดตรวจฉี่ แต่ว่าพ่อนี่คือตรวจเลือดอย่างเดียว เพื่อที่จะหาพวกเชื้อ เอช ไอ วี ซิฟิลิส หรือว่าพวก เอ่อ โลหิตจางประมาณนี้
อืม
ใช่ แล้วก็เดี๋ยวผลจะออกในอีกสามวัน เราก็ต้องกลับไปที่โรงพยาบาลอีกนะคะ
อืม จะต้องไปโรงพยาบาลบ่อยพอสมควร แล้วก็ต่อเนื่องด้วย
อืม ใช่ใช่
บวกกับเอ่ออนามัยใกล้บ้านเรา
อืม
อืม ก็ต้องไปสลับกันไปมา แล้วแต่เขาจะนัดนะครับผม แต่หลักๆก็คือโรงพยาบาลเนี่ยไปทุกเดือนอยู่แล้ว
ใช่ใช่ประมาณนั้น
อืม
เอาจริงๆนะ มาว่าหลายๆคนที่เคยมีลูกเขาก็คงจะทราบกันแล้วแหละว่าจะต้องทำยังไงเนาะ
อ่า อันนี้เราไม่รู้ไง แล้วก็นั่นแหละ ลูกคนแรกด้วย เอาพูดถึงความรู้สึกดีกว่า
เออ
<laughs> ยังไงมาเจอลูกคนแรกชื่อเลยยังไม่มีเลยนะ
เออมันอาจจะเร็วไปเปล่า
เออ
อ๋อใช่ตอนนี้เอ่อน่าจะยังไม่เคยบอกเนาะว่าเราปลายท้องประมาณเกือบสองเดือนแล้วนะคะ
อ่า
เจ็ดถึงแปดสัปดาห์แล้ว
สองแปดสัปจะแปดสัปดาห์ละ
อืม ใช่ก็เหลืออีก
จากจากที่หมอคำนวณให้
เหลืออีก กี่เดือนเจ็ดเดือน
<laughs> เจ็ดเดือน
ใช่ยังมีเวลาอีกเจ็ดเดือนตั้งชื่อลูก
ตั้งชื่อลูกให้คนดูช่วยตั้งไหม
เออ ก็นั่นแหละอืมอ่ะป้าก่อน
ความรู้สึกก็จริงๆอะคิดว่า ยยังเร็วไป
อืม
อันนี้คือความคิดส่วนตัวนะไม่ไม่ใช่ว่าไม่ได้อยากมีลูกหรือไม่อยากให้ลูกเกิดนะครับผมแต่พูดถึงว่า มันยังเร็วเกินไปเรายังไม่ได้ มีอะไรแบบสามารถ support ให้ คนคนหนึ่งเกิดมาโดยที่แบบว่าไม่ได้ลำบากมากมายอ่ะเราไม่ได้ขอให้เขาเกิดมาไง เออเราก็ควรจะมีอะไรเป็นรากฐานให้ ลูกของเราอะไรอย่างเงี้ยถ้าเรายังไม่มีรากฐานเนี่ยมันก็จะยากหน่อย อ่าแต่ว่าถ้าสมมติเรามีทำรากฐานเอาไว้อาจจะเป็น มรดกในการอ่าทำงานอะไรสักอย่างหนึ่งอ่าหรือจะเป็นการเกษตรที่เราทำแล้วมันเอ่อมีรายได้ที่มั่นคงอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างมั่นคงอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือเป็นรากฐานเออไม่จำเป็นต้องรวยเวอร์วังอะไรขนาดนั้น
อืม
อืมประมาณนี้ก็กังวลแค่เรื่องเดียวก็คือเรื่องนี่แหละ เรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆที่จะตามมา อืม
อืม
ว่าจะไหวหรือเปล่า
<laughs> มาทีละคนไง
อ่า
<laughs> ไม่มาทีเดียวสองคน
แต่อยากได้แฝดนะถ้าได้แฝดนี้ก็จะดีใจมากเลย
<laughs> ก็ตรวจแล้วนะคะปรากฏว่าได้คนเดียว
อ่า ความรู้สึกแม่อะ
อ๋อก็คิดว่าเร็วไปเหมือนกัน
ใช่ไหม
<laughs> ยังเร็วอยู่ คือจริงๆไว้ไม่ได้ป้องกันนะคะ เพราะว่าเหมือนเราก็เคยไปหาหมออยู่ครั้งหนึ่ง เขาบอกว่ามีภาวะมีบุตรยาก
อ่า
ใช่ ก็คือแบบว่ามีการกินยากรดโฟลิก มีการคำนวณการตกไข่อะไรอย่างเงี้ยก็กินมา แล้ว ไม่คิดว่าน้องจะติดเร็วขนาดนี้
อ่า
ใช่คิดว่าอาจจะเป็นปีหรือสองปีอะไรอย่างเงี้ยนะคะสำหรับสำหรับคนที่ปล่อยมามากกว่าสองปีคือไม่ได้คุมกำเนิดแล้วไม่มีการปฏิสนธิเกิดขึ้นอ่ะนั่นแปลว่าคุณมีบุตรยากแล้วซึ่งเราก็เหมือนกัน ใช่ทีนี้หลังจากกินยาของหมอแล้ว
อืม
ก็ไม่ได้ป้องกันนะคะปรากฏว่าเนี่ยแหละมาแล้ว <laughs> เร็วไปหน่อยก็ดีใจตื่นเต้นค่ะ เคยเลี้ยงลูกคนอื่นมาเยอะแล้วเนาะ <laughs> เดี๋ยวมาเลี้ยงลูกตัวเองบ้าง
เลี้ยงลูกตัวเอง
อือหือ มีเวลาอีกเจ็ดเดือนให้ป๊าป๊าฝึกภาษานะ จะได้พูดกับลูกเป็นภาษาอังกฤษ <laughs> เออ
ภาษาอังกฤษอ่ะ บองชู
เออไม่ใช่นะฝรั่งเศส เอาละค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะก็เป็นการมาบอกข่าวดี
อ่า
คร่าวๆนะคะ เดี๋ยวยังไงติดตามพวกเราใน
ครับ
vlog ประจำวันหรือว่าจะเป็นคลิปแคมปิ้ง แต่ว่าแคมปิ้งนี่อาจจะน้อยลงแล้วนะ
อาจจะน้อยลงหรือว่าอืมยังไม่แน่ใจครับเพราะว่าเออเราก็ฉุกละหุกเหมือนกันนะเนาะ
อืม ใช่ใช่หลายๆอย่างนะคะ
อืม
เพราะว่าต้องเตรียมห้องเตรียมนู่นเตรียมนี่ แล้วก็คือบายมีอาการแพ้ค่อนข้างหนักเลยนะ
อืมแพ้หนัก
คือแบบ อืมหิวตลอดเวลา
แพ้ ไปหมดแพ้ทุกอย่างเลย
ใช่ค่ะ หิวตลอดเวลา แล้วก็เหมือนเวลาที่เราเตรียมอาหารมากินอ่ะ อยากกินเมนูนี้มากเลย แต่กินได้สามคำก็ไม่ก็ไม่อยากกินแล้วนะคะจะเป็นประมาณนั้น
อืม อืม
กินได้พวกผลไม้นมต่างๆเนาะ แล้วก็จะมีอาการเพลียแล้วก็หลับยากยิ่งถ้าไปแคมปิ้งแล้วต้องตื่นเข้ามา
อืม
มาเข้าห้องน้ำช่วงช่วงกลางคืนนะคะอันนี้คือไม่สบายตัวแน่นอนเราก็เลยอาจจะแบบหาที่ที่มันไม่ได้ลำบากมาก
อืม
แล้วค่อยไปกันอีกทีนะคะแต่อันเนี้ยคือยังไม่ได้ plan เลยว่าจะไปแคมปิ้งนู่นนี่อะไรยังไงแต่ว่าตอนนี้คือเราไม่ได้ไปแคมปิ้งกันสองคนแล้วเนาะไปกันสามคนแล้วนะ
อ่า ไปกันสามคนแต่ก็อีกนาน
อือฮึ ใช่ใช่
อีกหลายเดือนเลยต่อจากนี้ก็คงขยันมากขึ้นกว่าเดิมหนักเป็นสองเท่านะครับเพื่อ
อือฮึ
เอ่อเจ้าตัวน้อยด้วยเนาะทำอะไรก็จะได้สำเร็จให้มันดูเป็นรูปเป็นร่างเนาะ
ใช่
อืม
เดี๋ยวบ้านนี้ก็คือต้องเคลียร์เยอะเลยนะ นี่จากที่เห็นนะคะ ไอ้ด้านหลังนี้ร้านกาแฟก็คือปรับเปลี่ยนไปเยอะมาก
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูใน vlog นะเอ้ยไม่ใช่สิเดี๋ยวไปดูใน vlog อื่นเนาะ
ใช่ใช่
อืมอันคลิปนี้เป็นคลิปเอ่อสรุปแล้วกันว่ามีลูกแล้ว
<laughs> มีทายาทแล้วนะคะ
<laughs> อืม
เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคน สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ
บาย